กูว่าแก๊งนี้แหละ แก๊งที่นายสั่งมา ไม่พลาดแน่ สิบสองนาฬิกา นั่นมันเสี่ยเขียวนี่หว่าคนนี้แหละ มึงทำอะไร
อ้าวก็ลูกพี่บอกว่าคนนั้นไง
ไม่ใช่ มึงก็ฟังกูให้จบกันดิไอ้ชิบหาย นั่นมันอดีตคู่อริเราแต่ตอนนี้เป็นพันธมิตรเพิ่งเซ็นสัญญากันเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่เอง เด็กกูว่าไหนจะกลับมาเป็นศัตรูกันอีกรอบก็เพราะมึงเนี่ย มึงมาเป็นมือปืนได้ไงเนี่ย
ก็เฮียเขาดึงตัวผมมาเนี่ย ตอนแรกเอาผมก็อยู่ซุ้มเสียดำเนี่ยแหละ
ซุ้มมือปืนเหรอ
ซุ้มยาดอง
เอาเอาศัตรูคนที่นายสั่งมาให้ได้ก่อนดีกว่าคนอื่นค่อยว่ากัน
พูดให้มันคาดคำแค่นั้นแหละก็จบแล้วคนไหนอีกอะ อ่ะเป็นไงล่ะทำลนเลยเนี่ย ชี้เป้ามา
เฮ้ย มึงเห็นสองนาฬิกานั้นไหมคุ้นๆว่ะ คนกลางที่มีลูกน้องล้อมสองคนนั่นน่ะที่กำลังลงรถนั่นไง เฮ้ย มึงทำอะไร
อ้าว ก็ลูกพี่บอกนั่นไงผมก็ซัดเลยดิ
นั่นมันเสี่ยลูกเจี๊ยบที่จ้างงานเรา กูกำลังจะบอกว่านั่นแหละคนนั้นอย่ายิง มึงบ้าเปล่ามึงฟังกูให้จบสิตายห่าแล้วมั้งนั่นแล้วใครจะจ่ายเงินเรา
มือปืนใจร้อนซะด้วยกู
ปืนมึงราคาเท่าไหร่
สี่พัน
ขายแดกได้ไหมเนี่ย
หมดแล้วคนจ้างเราก็โดนพันธมิตรเฮียเขาก็โดนเราก็ไม่ได้กินยิ่งหิวยาดองอยู่ด้วย
ไม่เป็นไร เดี๋ยวบอกว่าศัตรูลอบสังหารแต่เราต้องจัดการงานเราให้เสร็จอย่างน้อยมีผลงานไปส่งเขาเข้า ไอ ซี ยู เรายังเอางานเราไปส่งที่ ไอ ซี ยู ได้
รอบนี้ไม่พลาดแน่นะพี่
ลุยต่อ ตายแล้วมั้งนะ แต่กูดูทรงแล้วเนี่ยอาการเสียลูกเจี๊ยบไม่น่ารอดแน่ว่ะ เดี๋ยวกูลงมาดูก่อน มึงเฝ้านี่ไว้ใครแปลกหน้ายิงทันที
งานนี้ผมได้เชิดชัยครับลูกพี่
เดี๋ยวกูลงไปดูเสียลูกเจี๊ยบก่อน
ไม่พลาดแน่กูรอบเนี้ย กูพลาดนี้เรียบร้อยมึง อุ้ยใครวะ จะเข้าหาเฮียเหรอฮะ
เฮ้ยพี่โดนยิงว่ะจากไหนไม่รู้อ่ะเอ็งช่วยตามหาทีดิ
มันยิงมาจากทางไหนพี่
ดูจากวิถีกระสุนแล้วน่าจะอยู่ตึกเดียวกับเอ็งว่ะชั้นสอง
ผมก็อยู่ชั้นสองนะพี่แล้วลูกพี่เป็นไงบ้างเนี่ย
โชคดีที่มันยิงไม่แม่น
พี่โดนยิงที่ไหนนะ
มันยิงเฉี่ยวแค่หัวไหล่ข้าวอ่ะ
ไอคนที่มันเข้าหาเฮียเมื่อกี้ผมก็เพิ่งยิงหัวไหล่มันเลยนะพี่
มึงยิงคนใส่ชุดสีอะไร
สูทสีดำพี่เสื้อทับในสีดำแถมกางเกงยังเป็นสีดำอีกพี่
แล้วมันทำอะไรอยู่
จับหูอยู่พี่
โอ้ยบาไลกู นั่นมึงใช่ไหมมึงใช่ไหมที่ยิงกูเนี่ย มึงรอกูอยู่ข้างบน
ชิบหายแล้วไง เฮ้ยถ้ากูลงไปกูก็โดนเก็บนี่ว่ะ กูไม่สนใจแล้วกูรู้ทั้งราวเลยจบจบกันไป หมดเรื่องหมดราว กูขายปืนแล้วไปกิน ร้านตาดำก็ได้จบ